สวัสดีครับแอดทวีศรีมูลคลิปนี้แอดได้มาตัดไม้เผาถ่านให้เบิ่งนะครับ การตัดก็ตัดเสมอถังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเป็นวิธีการที่ดีนะครับแล้วก็ การเลี้ยงไม้ก็ง่ายนะครับแล้วก็สะดวกสบายนะครับ สำหรับเป็นไม้แผ่นแบบนี้นะครับแอดจะมัดร่วมกันนะครับ เพราะว่าการมัด ร่วมกันนะครับเวลาเราจับมามันก็จับง่ายแล้วก็ ใส่ถังก็ รู้สึกว่าเวลาเราตั้งก็ตั้งเป็นมัดๆไปเลยนะครับ สำหรับไม้หน้า3นะครับก็ตัดแบบเดิมนะครับเลี้ยงง่ายเหมือนเดิม ตามที่ว่าแอดเคยเฮ็ดมานะครับ ก็ขอให้ เฮ็ดแบบนี้นะครับ เป็นการที่ว่า เลี้ยงง่ายเผาง่ายนะครับก็ถ้าไผบ่เคยเฮ็ดก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับแอดก็อยากให้ ทดลองนะครับ เอาน้อยๆนะครับบ่ต้องหลายก็ได้นะครับ ลองเบิ่งนะครับเพื่อจะได้รู้ว่ามันยากหรือง่ายจังซี่นะครับ สำหรับไม้นะครับแต่ก่อนแอดก็เก็บนะครับไม้พวกนี้นะครับแต่พอเก็บไปเก็บมามันหลายนะครับปวกมอด ก็ไปอาศัยนะครับเดี๋ยวนี้แอดก็บ่ได้เก็บนะครับ นำมาเผาถ่านเบิดนะครับ ลักษณะเลี้ยงไม้ก็เป็นแบบนี้นะครับแน่นๆนะครับ ต่อไปเฮาไปเบิ่งการจุดกันนะครับ สำหรับการจุดก็เป็นปกตินะครับ ที่แอดเคยจุดให้เบิ่งนะครับมื้อนี้ก็จะมีควันนะครับ เพราะว่าไม้ก็ชื้นนะครับฝนก็ตกมาตลอดมื้อนี้ก็บ่รู้ว่าจะตกบ่นะครับ การ จุดมื้อนี้ก็ใช้เวลานะครับประมาณ30นาทีนะครับ ไฟก็จะได้แห้งนะครับ ลุกแบบที่แอดเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ถ้าเกิดไฟลุกแบบนี้นะครับ เฮาก็นำไม้นะครับรอเลี้ยงในท่อกลางได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเฮา ลักษณะตอนที่ว่ามันเย็นนะครับมันจะเกิดควันแห้งนะครับแต่ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้นะครับให้เลี่ยงไปเรื่อยๆ ทำงานประสานกันนะครับระหว่างท่อแกนกลางกับ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ การเฮ็ดแบบนี้นะครับก็ขอควรระวังนะครับ เพราะว่ามันจะอุดตันนะครับ เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปนะครับอย่าเฮ็ดดูใส่ดูจังซี่นะครับเฮาก็เบิ่งช่วงดีๆนะครับแต่ถ้าเกิดเฮาเฮ็ดถูกจังหวะมันก็จะไหม้ดีนะครับ คุมแก๊ส มานะครับก็ใช้เวลาประมาณเกือบ2ชั่วโมงนะครับเพราะว่าไหม้หลายนะครับตอนนี้ก็แก๊สมาแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า สำบายนะครับแต่ว่าฝนก็เทลงมาอีกนะครับ การเผาก็ดำเนินไปเป็นปกตินะครับ ใช้เวลาครั้งนี้ก็7ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเฮาไปเปิดเบิ่งถ่านกันนะครับ มาเปิดเตาเบิ่งถ่านกันครับ ความร้อนของไฟขาดเลย โอ้ ถ่านได้หลายมากๆ เลยนะครับ เส้นขอบถัง เดี๋ยวแอดเบิ่งไม้ที่ว่าเป็นมัดนะครับ ครับ เห็นบ่ครับ เป็นมัด เดี๋ยวแอดจะเทให้เบิ่งเลยนะครับ FC โอ้ย เซา เซาเมื่อย <laughs> หนักครับ มันจังหวะที่ยกขึ้นมามันยกบ่ไหว ถ่านมันหลายครับ เดี๋ยวเข้าไปสำรวจเบิ่งถ่านใกล้ๆ นะครับ ครับ ถ่านที่ว่าเป็นแผ่นนะครับ ครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ ไหม้ดีอยู่นะครับ ครับ เป็นไง เดี๋ยวแอดจะยกให้เบิ่ง ครับ แบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้ถ่านเป็นแท่งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาสำรวจเบิ่งใกล้ๆ นำกันนะครับ ไม้ดีอยู่นะครับ ไม้เบิด อันนี้คราบเป็นดินครับ ครับ ดูดิ เดี๋ยวแอดจะเก็บถ่านใส่กระสอบนะครับ เราไปลุ้นกันนะครับว่าจะได้ 4 กระสอบบ่นะครับ ถ้าเกิดเฮาตัดไม้แบบนี้นะครับ เพราะว่าแอดอยากให้ FC เบิ่งนะครับว่า การที่ว่าเฮาตัดไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็เผาง่ายแบบนี้ แล้วก็จะได้ถ่านตามที่ว่าเฮาลงทุนลงแรงไปบ่จั่งซี้นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งถ่านนะครับ เดี๋ยวแอดจะเก็บ ครับ แอดได้มาสรุปยอดการเก็บถ่านครั้งนี้นะครับ ได้อยู่ 4 กระสอบนะครับ แล้วก็กระสอบที่ 5 นะครับ กระสอบที่ 5 จะส่ำนี้นะครับ แอดก็อยากจะบอกว่านะครับ เป็นการลงทุนลงแรง แล้วก็ความเหนื่อยที่เฮาเสียไปนะครับ ได้คุ้มค่านะครับ สำหรับการเผานะครับ ของแอด 7 ชั่วโมงนะครับ วิธีการนี้ก็อยากให้ FC ลองนำไปเฮ็ดเบิ่งนะครับ ตัดไม้ยาวๆแบบแอดบอกนะครับ แล้วก็เรียงให้ดีๆนะครับ ก็จะได้ปริมาณถ่านแบบที่แอดเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ สำหรับการเผาไหม้ก็บ่ต้องห่วงนะครับ บ่มีปัญหานะครับ ไหม้ดีอยู่นะครับ ตามที่แอดบอกนะครับ ทำไปตามขั้นตอนนะครับ ถ้ามีอิหยังสงสัยก็สอบถามหรือคอมเมนต์มานะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีไปก่อนนะครับ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะครับ สวัสดีครับ